สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไอคอนแอปพลิเคชันของ IG นะคะ ลองมาทำตามกันดูเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าแอปพลิเคชัน IG และบัญชีผู้ใช้ของเราเองกันก่อนค่ะ จากนั้น ไปที่การตั้งค่าหรือ Setting นั่นเองนะคะ ที่มุมขวาบนเลือกเลยค่ะ หน้าตาของเจ้าแอปพลิเคชันก็จะมีลูกเล่นให้เราเลื่อนลงไปค่ะ คลิกหน้าจอเลื่อนลงมาจนสุด จนจะมีรูปไอคอนของขวัญขึ้นมาให้เราติ๊กตรงช่องสีที่เราต้องการจะเลือกนะคะ ว่าอยากจะให้แอปพลิเคชัน IG ของเราเป็นสีอะไรเลือกตามที่พี่จอยบอกวิธีการทำได้เลยจ้า แต่ถ้าเรายังไม่พอใจกลับมาดูที่หน้าปุ่ม Home แล้วดูไอคอนของ IG เราก่อน ถ้าไม่พอใจทำตามขั้นตอนเดิมจนกว่าเราจะถูกใจได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และติดตามแฟนเพจอ่านไพ่ได้เพื่อน แล้วก็มารอดูคอนเทนต์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของพี่จอยเองนะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ